เห็นเจ้าเครื่องสีส้มสดใสสุดน่ารักในมือของแจนไหมคะ เครื่องนี้ชื่อว่า Rabbit R1 เป็น AI ผู้ช่วยพกพาที่ถูกออกแบบมาและพัฒนาโดยบริษัทสัญชาติสวีเดนนะคะ Teenage Engineering ซึ่งต้องบอกเลยว่าในตอน CES นะคะที่เขาเปิดตัวมาเนี่ยในปี 2024 นะ เป็น gadget ที่เรียกเสียงฮือฮาได้สุดๆเลย วันนี้ค่ะมาถึงมือแจนแล้ว ใช้เวลาในการสั่งและรอมานานมากๆ เดี๋ยวแจนจะมาพูดให้ฟังก่อนละกัน ยังไม่ได้รีวิวแบบเต็มๆเนาะเป็นพรีวิวว่าใช้ทำอะไรได้บ้าง แล้วสามารถใช้แทนโทรศัพท์ได้จริงหรือเปล่า วันนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังค่ะ นอกจากจุดเด่นสีสดใสแสบตาขนาดนี้แล้วนะคะ เวลาเราเปิดเครื่องขึ้นมาค่ะ ก็จะเห็นไอคอนน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ก็คือน้องกระต่ายดุกดิกดุกดิกนะคะ น้องกระต่ายตัวนี้นะจะทำหน้าที่เป็นผู้ช่วย AI ของเรานั่นเอง มันไม่ใช่แค่แบบนี้นะ เวลามันฟังเรามันจะหูตั้งด้วยทุกคน ซึ่งแบบมีความน่ารักมากๆ รูปร่างภายนอกนะคะ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นกันเลย มีขนาดเป็นทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ขนาดน่าจะพอดีกับ Post-it แผ่นหนึ่งอะทุกคน น้ำหนักค่อนข้างเบามากๆ ดูพกพาได้ง่าย เล็กกว่าโทรศัพท์มือถือของเราไปอีกนะคะ ซึ่งถ้าถามว่าเปรียบเทียบกับ Flip อะจันว่าตัว Flip เนี่ยอาจจะมีความหนากว่าด้วยซ้ำนะ หน้าจอนะคะมีขนาด 2.88 นิ้วนะคะ เขาใช้ CPU 2.3 GHz นะคะของ MediaTek RAM 4 GB มีหน่วยความจำมาให้ด้วยนะ กับเครื่องนี้คือ 128 GB ค่ะ เรียกว่าก็พอๆกับโทรศัพท์มือถือของเราเลย เราสามารถใส่ซิมการ์ดของเราเข้าไปในเครื่องนี้ได้ด้วยนะคะสำหรับเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตค่ะ ส่วนพอร์ตของเขาเนี่ยจะเป็นพอร์ต USB Type C แล้วก็อัปเดตเฟิร์มแวร์ต่างๆค่ะ หน้าจอนะคะก็จะมีกล้องมาให้ด้วย สามารถหมุนเก็บเข้าไปได้นะคะ เดี๋ยวแจนจะลองเปิดกล้องให้ดู ตอนนี้ไม่เห็นกล้องนะ หมุนอันนี้ปุ๊บกล้องมันจะกลับไปข้างหลังเห็นปะ นี่ ต้องบอกว่ามันเป็นจอทัชสกรีนที่ไม่ทัชสกรีนนะทุกคน มันเป็นทัชสกรีนได้แค่บางครั้งเท่านั้นนะตอนพิมพ์คีย์บอร์ดอย่างเดียว แต่ถ้าอย่างเงี้ยก็แตะอะไรไม่ได้เลย ต้องใช้ตัวนี้นะคะในการแบบควบคุมคำสั่งนะคะ แล้วก็จะมีปุ่มตรงนี้อีกปุ่มหนึ่งนะคะ ปุ่มเล็กๆข้างเครื่องเนี่ยใช้สำหรับกดเลือกคำสั่งต่างๆ แล้วก็ราคาตัวนี้ก่อนเลย เปิดตัวมาที่ 199 ดอลลาร์ หรือประมาณ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ เอาเป็นว่าภายนอกเนี่ยแจนให้ผ่านนะ เพราะว่ามันสะดุดตามากๆเลย แล้วก็พกพาง่ายไม่ซ้ำใครนะคะ ถ้ามีสีให้เลือกกว่านี้ก็คงเป็นสีสันที่สดใส แล้วก็คงน่าพกพาทำให้เราเห็นแล้วอารมณ์ดีตลอดเวลานะคะ ก็เป็นว่าแจนก็ชอบนะคะสีส้ม สังเกตอีกนิดนึงทุกคน ตรงนี้เป็นลำโพง ดังนั้นการทำงานของมันเนี่ยถ้าถามแล้วนะ เสียงที่พูดออกมาค่อนข้างดังพอสมควรเลยค่ะ ถ้ายืนถือนี่กลางห้างแล้วเปิดเสียงดังสุดแจนบอกเลยว่าคนหันมาแน่นอน การทำงานของ AI นะคะจะทำงานบนระบบ Rabbit OS นะคะซึ่งเป็นระบบที่พัฒนาเพื่อ Rabbit R1 โดยเฉพาะเลย เขาใช้โมเดล AI ที่เรียกว่า LAM หรือย่อมาจาก Large Action Model นะคะเป็นโมเดลการดำเนินการขนาดใหญ่ที่ใช้ AI ในการออกแบบเพื่อมาทำงานที่ซับซ้อนมากกว่าการตอบคำถามทั่วๆไป คือ AI สามารถถามตอบได้ แต่ตัวนี้สามารถคิดวิเคราะห์ให้ได้ อย่างที่เราเห็นใน Keynote ใช่ไหมเขาสามารถเอากล้องอันนี้ส่องเข้าไปในตู้เย็นแล้วถามว่าของที่เหลืออยู่ในตู้เย็นทั้งหมดนี้เอามาทำเมนูอะไรบ้าง ตัวนี้ค่ะก็จะสามารถทำงานได้ทำอะไรที่ซับซ้อนกว่าการถามตอบทั่วๆไป มาลองใช้งานกันดีกว่า เห็นเครื่องเล็กแบบนี้นะ แต่ทำอะไรได้ค่อนข้างหลากหลายอยู่ แต่ทำงานได้จริงแค่ไหน เดี๋ยวเราพิสูจน์ไปพร้อมๆกันนะคะ วิธีการนะคะก็เปิดเครื่องขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็กดปุ่มข้างๆตรงเครื่องตรงนี้นะ1ครั้ง หน้าจอก็จะมีกระต่ายเด้งขึ้นมา นี่มันเด้งขึ้นมาแล้วเนี่ยเห็นปะฟึบเด้งขึ้นมาแบบนี้นะคะ ในหน้าจอตรงนี้นะคะ ก็จะมีเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่บอก มีเวลาบอก แล้วก็มีกระต่ายที่คอยเด้งๆอยู่ตลอดเวลานะคะแจนชอบ UI ของเขามากๆ เพราะว่ามันให้ความรู้สึกแบบคุ้นเคย เหมือนเราเปิดหน้าจอโทรศัพท์มือถือของเราขึ้นมานะคะ ถ้าจะปิดก็แค่กดปุ่มนี้อีกครั้งหนึ่ง เครื่องก็จะปิดหน้าไปเลย หน้าจอก็จะดำสนิทแบบนี้นะคะ หรือถ้าปล่อยทิ้งไว้สักพักหนึ่งน้องกระต่ายก็จะหนีไปพักเองค่ะ อย่างแรกเลยที่เจ้า Rabbit R1 ตัวนี้สามารถทำได้ก็คือการโต้ตอบด้วยเสียงกับเราถามตอบกันได้ วิธีการก็คือให้เรากดค้างไว้ตอนพูด ถ้าทุกคนสังเกตนะ น้องกระต่ายตรงนี้เนี่ยมันจะมีหูขึ้นมาด้วย หมายความว่าเขาเนี่ยกำลังฟังเราพูดอยู่ เราพูดได้เลย How is the weather in Thailand?
Checking weather in Thailand. The weather in Thailand on Thursday is mostly sunny with 81 degrees Fahrenheit, 63% precipitation, and 14 mph wind speed.
How iPhone 16 gonna look like?
Searching for iPhone 16 design details now. iPhone 16 design features include new buttons, larger screens for Pro models, and a pill shaped camera module.
มันก็ขึ้นรูปมาด้วยนะคะ ไม่ใช่มีแค่ข้อความอย่างเดียว ซึ่งเราก็จะสามารถใช้ตัวเนี้ยในการเลื่อนลงมาอ่านข้อความที่ขึ้นมาให้ตรงนี้ทั้งหมดเลย คือจริงๆก็ต้องบอกว่าประทับใจนะกับคำตอบที่เขาตอบ เขาตอบค่อนข้างตรง และข้อมูลที่เขาให้มาเนี่ยค่อนข้าง up to date มากๆแจนก็เลยยิงคำถามกลับไปว่า you เอาข้อมูลมาจากไหนหรอ เขาก็เลยบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นอุปกรณ์ AI ที่ไปเอา Data ทั้งหมดที่อยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตทั้งหมดนะคะ แล้วก็เลือกที่ใหม่ที่สุด แล้วก็ส่งมาบอกกับเรา ซึ่งสิ่งที่ดีเลยแจนชอบว่ามันไม่ได้ตอบแค่เท็กซ์อะมันตอบมาพร้อมรูป ถามว่าอาหารไทยมาไทยต้องกินอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะขึ้นทุกอย่างที่ควรจะกินนะคะ ก็ถือว่าดีมากๆนะในเรื่องของการถามตอบ แล้วก็มันมีภาพมาด้วย มีเสียงมา แล้วก็มีเท็กซ์ให้อ่าน ถือว่าครบอยู่ค่ะ แต่ต้องยอมรับว่าข้อจำกัดของเขาก็คือเครื่องนี้รองรับแค่ภาษาอังกฤษเท่านั้นนะคะ ดังนั้นถ้าคุณจะพูดภาษาไทยมันไม่เข้าใจนะทุกคน กล้องที่เขาให้มาเนี่ยไม่ได้มาถ่ายรูปเราเล่นๆนะทุกคน กล้องเนี้ยสามารถหาข้อมูลต่างๆ หรือสิ่งของที่อยู่ตรงหน้าเราได้นะ วิธีการเปิดกล้องก็คือกดปุ่มตรงนี้ 2 ครั้ง จึ๊กๆทีนี้มันก็จะเป็นกล้องขึ้นมานะคะ โอเคค่ะแจนมีอุปกรณ์ IT อยู่ 1 ชิ้นนะคะ เดี๋ยวแจนจะลองส่องดูแล้วก็ถามมันว่าอันนี้คืออะไร What is this?
Taking a look now. This appears to be a handheld camera or video device. I can see a small black device with buttons and a lens in the user's hand. There also appears to be other audio video equipment visible in the background, such as a tripod stand.
เฮ้ย คือว่าง่ายๆ มันไม่ได้เห็นแค่ตัวกล้องอันเดียวของแจนนะ มันเห็นขาตั้งกล้องอื่นด้วย แล้วมันก็พูดทั้งหมดเลยว่าในเนี้ยทั้งหมดมีอะไรบ้าง เฮ้ย เจ๋ง อ่ะ อันนี้นะคะ น้องบอกให้ลอง What is this?
Let me take a look. This is a PlayStation 5 DualSense wireless controller. The image shows a person's hands holding the black, sleek controller with various buttons and joysticks that are typical of a PlayStation controller.
ใช่ค่ะฉลาดเกินไปแล้ว Can you calculate this for me?
The expression written on the whiteboard is 7 plus 15. Calculating this, the answer is 22.
เป๊ะ ซับก็เป๊ะ ขึ้นเป๊ะ เฮ้ย amazing! Let's do it one more time. Can you calculate this for me?
Taking a look now. Certainly, the expression shown on the whiteboard is 22 I 3 L 66.
เป๊ะ ซับขึ้นเป๊ะ What are they doing?
They appear to be filming or recording a video.
Wow, amazing! Who is this? <laughs>
Let me see. I see a young, smiling Asian woman in the image. She has long dark hair and is wearing a denim jacket. The woman appears to be in an indoor setting with some lamps and furniture visible in the background.
เฮ้ ย เฮ้ย คือไม่ได้อธิบายแค่ว่าเห็นอะไรแบบตรงกลางนะเขาอธิบายแบบ environment รอบๆด้วย คือเขาบอกว่าเขาเห็นผู้หญิงที่กำลังนั่งยิ้มอยู่ ผมสีดำใส่เสื้อยีน แล้วก็อยู่ใน environment ที่แบบว่าเป็นฉาก setting มีโคมไฟมีต่างๆ ฉลาดมาก เดี๋ยวลองใหม่ลองใหม่ อ่ะ นี่ลองอันนี้บ้างนะคะ What is this?
This is the album cover of Taylor Swift by the singer Taylor Swift.
Do you know who's Blackpink?
Yes, Blackpink is a popular South Korean girl group known for their music and performances.
Do you know any popular singer in Thailand?
Working on it. Thailand has several popular singers, including Tata Young, Palmy, and Peck Palatchoke,
Palmy.
who have gained recognition both locally and internationally.
พูดถึงเป๊กทาทายังพี่ปามี่ แต่รูปที่ขึ้นมาคือลิซ่าเห็นไหมมันก็จะมีความอ่องๆอย่างนี้เหมือนกันนะคะแจนขอสรุปเรื่องของการทำงานก่อนละกัน อันนี้บอกตามตรงว่ายังมีข้อจำกัดอยู่บ้างในบางส่วน หรือเรียกว่าอาจจะเยอะก็ได้นะ ทุกอย่างมันดูค่อนข้างเสถียรมากเลย แต่แบบบางทีอยู่ๆจะอ้องมันก็ไปเลยค่ะทุกคน ดังนั้นเนี่ยแจนเชื่อว่ารออีกนิดนึง ตัวนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งตัวที่ค่อนข้างน่าสนใจเหมือนกันนะคะ ในการที่สามารถถามตอบ สามารถส่องถามได้ ตอนที่ดู keynote นะคะ ก็คือมันสามารถเชื่อมต่อมือถือได้ เท่าที่ลองมาก็พูดตามตรงว่ามันทำได้ มันเชื่อมต่อมือถือได้ แต่มันไม่เห็น smooth ถึงขั้นที่เขาโชว์บนเวทีว่าแบบการทำ Mid Journey มันก็ยังไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะคะ แต่ก็ถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งเลยที่รุ่นแรกออกมาให้เราได้ใช้งาน ถือว่าโอเคอยู่เหมือนกันนะ เรื่องของการควบคุมค่ะ จอก็คือจอ touch screen อย่างที่บอกแหละ จอ touch screen ที่ touch screen ไม่ได้ touch ได้แค่ตอนมีคีย์บอร์ดเท่านั้นนะคะ เวลาที่เราจะเข้าไปหน้า setting นะ ก็แค่เขย่า มันก็จะเด้งเข้ามาที่หน้า setting ทันทีเลย เวลาจะเลื่อนค่ะ ก็หมุนวงล้อตรงนี้แหละ อย่างที่แจนบอกเห็นปะเนี่ยเลื่อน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 อย่างนี้ แล้วจะเอาอะไรก็กดเข้าไปตึ๊ก นี่นะคะ แล้วก็กด กลับมากดตึ๊กเห็นไหมมันก็จะเลื่อนๆเอานะคะการตั้งค่าต่างๆ ทั้งความสว่าง เสียงของลำโพง การเชื่อมต่อ Wi-Fi หรือบลูทูธนะคะ ก็ถือว่าเขาให้มาค่อนข้างครบเลย แล้วก็เรื่องของการตอบสนองของการหมุนวงล้อบางทีอ่ะ มันหน่วงด้วยค่ะ มันไม่ได้แบบไปตามที่เราหมุนเลยทันทีนะคะ ดังนั้นนะคะ ใครที่ใช้โทรศัพท์มือถือจนชิน ในชีวิตประจำวันของเราทั่วๆไป ไม่ว่าเป็นการใช้แอปพลิเคชัน การใช้ AI อย่างอื่นเนี่ย มือถือยุคนี้นะคะ มันตอบสนองค่อนข้างไวแล้ว ดังนั้นเราค่อนข้างชินกับการกดแบบนั้นแล้ว พอมาเล่นเครื่องนี้แล้วเนี่ย มันก็มีช่วงเวลาที่ต้องใจเย็นกับมันนิดนึง ในการที่แบบประมวลผลในการที่แบบลื่นๆ เอ้ย จะกลับไปอันนี้ จะกลับ home มันไม่ได้แบบมีปุ่มที่แบบสไลด์ทีเดียวไป มันก็อาจจะทำให้ความลื่นไหลของการใช้งานเนี่ยลดลงนิดนึงนะคะ ในเรื่องของความเข้าใจและการประมวลผลคำจันว่าไม่ได้ถึงขั้นดีขนาดตอบได้ทุกอย่าง แต่ต้องยอมรับนะข้อมูลที่เขาให้มาค่อนข้าง up to date เอง แล้วก็ตัวเครื่องเองเนี่ยก็ยังรองรับแค่ภาษาอังกฤษ ดังนั้นเนี่ยมันก็อาจจะมีข้อจำกัดตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ การพูดคำศัพท์เฉพาะหรือชื่อเฉพาะต่างๆนะคะ ถ้าไม่ชัด AI มันก็จะไม่เข้าใจนะคะ ถ้าให้พูดตามตรง AI อย่าง ChatGPT หรือ Gemini เนี่ยก็จะสามารถตอบเราได้ค่อนข้างดีกว่า คือเอางี้ดีกว่าจันว่าพวก Gemini มันเป็น Google เนาะ Google เป็นสิ่งที่คนเราใช้มาค่อนข้างนาน ข้อมูลในคลังของเขาเนี่ยมหาศาล แต่ว่ากับระบบเนี่ยที่เขาพัฒนา Rabbit R1 Rabbit OS เนี่ยมันคงไม่ได้มีข้อมูลเยอะขนาดนั้น เจนก็เชื่อว่าเขาก็ sourcing ข้อมูลมาจากที่อื่นเหมือนกัน เพื่อที่จะให้มันสามารถตอบเราได้ เจ้าของแพลตฟอร์มพัฒนา AI เองย่อมดีกว่าอยู่แล้วนะ นึกออกไหมคะ ในเรื่องของแบตเตอรี่ที่มีความจุประมาณ 1,000 มิลลิแอมป์เนี่ยรู้สึกได้เลยว่าแบตหมดค่อนข้างเร็วมากๆ ตอนนี้เหลือแค่ 66% นะคะ ส่วนใครที่อยากรู้ว่า R1 สามารถใช้แทนโทรศัพท์ได้ไหม ณ ตอนนี้ในความคิดของแจนตอบได้เลยว่าไม่ได้ อาจจะเป็นเพราะว่าแจนใช้เครื่องนี้ในประเทศไทยด้วย แล้วก็ยังไม่สามารถเชื่อมต่อกับมือถือแบบ smooth ขนาดนั้นนะ มันเลยทำให้ไม่ได้สามารถแทนโทรศัพท์มือถือได้ขนาดนั้นนะคะ ถึงแม้ว่าจุดประสงค์หลักๆของเขาเขาบอกว่าโทรศัพท์มือถือมันต้องเข้าหลายอัน มีแอปนู่นแอปนี่ แต่ตัวนี้ตัวเดียวสามารถตอบได้ทุกอย่าง แต่ในความเป็นจริงมันยังไม่สามารถใช้งานได้ smooth ขนาดนั้นนะคะ การจะช่วยในการทำงานหรือแทน AI บนคอมหรือโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยก็ยังไม่สามารถแทนที่ได้แบบ 100% แต่ยอมรับนะ แล้วก็ชื่นชมในความสามารถของเขาในการที่จะหาจุดแตกต่างในการตอบคำถาม เอารูปภาพมาตอบ หน้าจอก็แสดงผลรูปภาพค่อนข้างชัดเจนนะคะ แล้วก็เสียงดังฟังชัด แล้วก็มีการตอบสนองที่เหมือนคน มีการแบบ คิดก่อนนะ ขอดูหน่อยนะ มันทำให้รู้สึกว่าแบบมัน friendly นะคะ แต่ถ้าถามความเป็นไปได้ เชื่อว่าในอนาคตถ้ามีรุ่น 2 3 หรือ 4 พัฒนาขึ้นมา Rabbit R1 นะคะ ก็อาจจะมาแทนที่กันได้ในสักวันหนึ่ง เอาเป็นว่า Rabbit R1 นะคะ ก็ถือว่าเป็นเครื่องมือ gadget หนึ่งอันที่ค่อนข้างน่าสนใจด้วยราคาที่ต่ำกว่า ถ้าเทียบกับ AI gadget ต่างๆ ที่อยู่ในตลาดตอนนี้นะคะ ถือว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงของการพัฒนา ยังมีส่วนที่ติดๆขัดๆบ้าง อาจจะยังไม่เหมาะสำหรับทุกคน พูดอย่างนี้ดีกว่า แต่ถ้าเป็น early adopter อยากเอามาลองใช้ อยากรู้ว่ามันเป็นยังไง ตัวนี้ก็น่าสนใจเป็นตัวหนึ่งที่น่าเรียนรู้เหมือนกันค่ะ แต่ถ้าใครสนใจจริง ๆ แล้วอยากลองก็ไม่ผิดนะแจนว่ามันก็เป็นแบบ experience ที่คุณได้ลองของใหม่ แล้วก็ได้เห็นความสามารถของ AI มันก็ทำให้คุณได้เรียนรู้หลาย ๆ อย่างที่มันจะเพิ่มขึ้นมาในอนาคต รวมถึงถ้าคุณเป็นนักพัฒนาเอง ตัวนี้เองก็อาจจะเป็นตัวที่น่าสนใจในการที่เรียนรู้เขาเหมือนกันนะคะ แจนจะพยายามลองใช้อีกเยอะ ๆ และ 1 เดือนอาจจะกลับมารีวิวให้ดูใหม่ค่ะว่า ถ้าใช้ในชีวิตประจำวันมันสามารถตอบโจทย์ได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แจนแล้วก็ทีมงาน ceemeagain ทุกคนด้วยนะคะแจนเชื่อว่าช่อง ceemeagain เนี่ยจะพยายามหาของที่เป็นนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อที่จะเอามาให้ทุกคนได้รู้ แล้วก็มาแชร์ความรู้ดีๆให้ทุกคนฟังกันค่ะ